ทุกวันนี้ก็ทุกทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะพอใจนะคะ
ค่ะ อุ๊ยดีใจ ดีใจจังได้ยืนใกล้ๆนานๆจะได้เจอกับบอสเราสักทีเนาะนะวันนี้สวยมากวันนี้สวยมาก
ค่ะ ใช่เราก็ใกล้เวลาที่เราจะเป่าเค้กเดี๋ยวดูเวลาขอเวลานิดนึงมีเวลาไหมมีนาฬิกาเนี่ยนาฬิกายี่ห้ออะไรโอ้แพงด้วยแพงด้วย
นะคะ
<laughs> โอเคอยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะก็เดี๋ยวเรามีอาหาร ฟรีทางด้านนู้นเลยไม่ว่าจะเป็นอาหาร แล้วก็เป็น souvenir ของทางร้าน ว่าท่านใดที่เข้ามาเราก็จะมาลงชื่ออวยพรหรือว่าจะมา เอ่อเซ็นชื่อ ใดๆก็ตามนะคะเนื่องจากวันสุดท้ายของเราสุดท้ายท้ายสุดหลังจาก สิบเอ็ด ปีที่ผ่านพ้นมาก็ยาวนานมากมายเลยทีเดียววันนี้จัดพร้อมกันเลยเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่น้อยด้วยแล้วก็เป็นวันปิดท้ายของบาร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วใกล้เวลาวินาที น้องน้ำนาฬิกามีนี่
นะคะ
นาฬิกากี่โมงแล้ว
นะตอนนี้ประมาณใกล้เที่ยงคืนแล้วค่ะได้เวลาแล้ว
เหลืออีกกี่นาทีอีกกี่วิอีกกี่วิอีกกี่วิเดี๋ยวเชิญเค้กค่ะเชิญเค้กรู้สึกเค้ก
ประมาณสาม ประมาณ อยากจะบอกว่านาฬิกาหนูเดินทางเร็วมาก
เค้กจุดแล้วเค้กจุดแล้ว
นะ ช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญกับ ท่านผู้ใหญ่นะคะท่านแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะลุงเปียกเนาะนะคะอ่าลุงเปียกนะคะผู้ใหญ่ใจดีหล่อ และ
ใช่ช่วงนี้รบกวนเชิญ
หล่อหล่อดูดีมีทรัพย์สินมีสตางค์ขอยืมสักหน่อย <laughs> แล้วก็ อ่าแล้วก็เรียนเชิญคุณหมอกอบชัยด้วยนะคะด้านบนเวทีเลยแล้วกันนะคะร่วม
เรียนเชิญ มิสเตอร์แกรี่ด้วยค่ะ
เป็นเป็นเกียรติด้วยนะคะเป็นเกียรติกับ
เรียนเชิญคุณเปียกค่ะลุงเปียกลุงเปียกที่ปรึกษา
ค่ะใช่แล้ว
Walking Street แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของเครือ Rolling Live Bar
มาพร้อมกับน้องๆสาวสวยเซ็กซี่บนเวทีอ่า
เรียนเชิญคุณหมอพรชัยค่ะ ด้านหน้าด้านบนเวทีเลยค่ะ
คุณหมอกอบชัยนะคะคุณหมอกอบชัยนะคะ
เชิญพี่หมอค่ะเชิญพี่หมอ
ค่ะ
เรียนเชิญพี่หมอใกล้ๆโคโยตี้นะคะใกล้โคโยตี้เลย <laughs> เอออะไรเลย อะไรเลย
ลุงเปียกค่ะลุงเปียกลุงเปียกอยู่ไหนเอ่ยนะ
ลุงเปียกค่ะลุงเปียกผู้ใจด
มาด้านนี้ได้เลยีใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
อยู่กับเรามาโอ้โห สิบเอ็ดปีสิบสองปีแล้วมั้งนี่นะเนาะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นกับลุงเปียกเลยค่ะเป็นที่ปรึกษา
บอก ลุงเปียกเชิญได้เลยค่ะ
ที่ดีเยี่ยมค่ะก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขใน อาหารรู้สึกว่าอาหารก็เยอะมากแล้วก็เครื่องดื่มนะคะก็ตามอัธยาศัยเลยทีเดียวอยู่กับพวกเราไปยันเช้าวันนี้ก็มีของแจกของชำร่วยมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็หลังจากพวกเราก็ยังมีโคโยตี้สาวสวย
ใช่แล้วค่ะ สาวสวยใช่
มาร่วมโชว์พิเศษพิเศษด้วย
อ่า นะคะให้ความสนุกกับทุกท่านนะคะ
แล้วก็ ดึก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 มาลึกมาลึกดึกดึกมาลึก มาลึกอะไร ดึกดึกมาลึกอะไรน้ำดึกดึกมาลึกอะไร ไม่ตอบดึกดึกมาลึกอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูมาลึกกึกกือ <laughs> ก็ดูดูว่าดึกดึกจะมาลึกครึ่งค่อมหรือว่าดึกดึกจะมาลึกกึกกืออะไรก็ว่าไปนะคะรับมุกได้ดิรับมุกเออติดโป๊ะเอออะไรประมาณนั้นโอเคเราจะมานับเขาดาวกันไหม เดี๋ยวมอบไมค์ให้พี่น้อยดีกว่าเดี๋ยวเรียนพี่น้อยพูดอะไรสักเล็กน้อยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เทียนเราจะดับหมดแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะมาร่วมกันใช่ช่วงนี้เรามาร่วมกันร้องเพลง วงร่วมอวยพรวันเกิดสำหรับ
เดี๋ยวรบกวนพี่น้อยพูดอะไรนิดสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่เป่าเทียนเพราะว่ายังไม่ถึงเที่ยงคืนเนาะ
Um, <clears throat> first of all, uh, may I say thank you to our customers. Uh, eleven years, uh, almost eleven years. Um, my friends at the back over there in the V I P area, thank you very much. All the rest of friends in the V I P area over there, thank you. But m- most of all, um, most of all, it's a thank you to my staff. Who, uh, many have worked here for ten, eleven years. Um, they are the most important people to me in this business. So the band, thank you. The ladies, thank you. The waiters, thank you. The bar staff, thank you. The technicians, thank you. Everyone, thank you very much. I hope you enjoy tonight. Um, just one thing before I go. I, I do hope tonight does not end in the way the first opening night did, when my wife was arrested and taken to the monkey house and spent one hour in the cells. Uh, so I hope that does not happen again tonight. Uh, please will you all now join with me in singing happy birthday to my wife, my beautiful wife, Noi.
เอาร้องให้พรวันเกิดกับพี่น้องแล้วกันนะคะเดี๋ยวช่วยกันร้องสักหนึ่งเพลงนะ Yeah, come on and sing together, everybody for our bus. Ready, here we go. Happy birthday to you. Come on. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Hey, hey, happy birthday to you. Hey, hey, happy birthday, happy birthday. สุขสันต์วันเกิดกับพี่น้อยนะคะ ขอให้บอสของเราสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองมีความสุขมากๆแล้วกันค่ะ Happy birthday.
ขอบคุณค่ะ
เย
ขอบคุณมากๆ
้
ขอบคุณคุณหมอกอบชัยนะคะ ที่ให้เกียรติมากๆ ขอบคุณลุงเปียก ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ มุมนู้นเลยค่ะ ขอตบมือขอเสียงตบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
ขอเสียงตบมือแล้วก็ขอขอบคุณ เพื่อนของมิสเตอร์แกรี่ทุกคนนะคะ และขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติให้เกียรติมากๆกับ Rolling Live สอง ของเรา สิบเอ็ด ปีกับ Rolling Live สอง ทุกเราเป็นลูกเป็นลูกค้ามายาวนานมากนะคะ ขอบคุณมากๆที่ไม่ลืมกัน ที่ยังยังคิดถึงกันยังมาหา Rolling Live สอง เราอยู่เสมอขอบคุณมากๆนะคะ และขอบคุณทีมงานทุกคนวันนี้เราพี่รู้ว่าทุกคนเหนื่อยมากทำงานกันเต็มที่ลุยกันเต็มที่ เดี๋ยวตอนเลิกเราก็จะเต็มที่เหมือนกันเนาะ
ขอเสียงปรบมือกับพี่น้อยได้แล้วเย้
และ เดี๋ยวขอตอนนิดนึงนะคะ
ขอบคุณด้วยนะ ค่ะ
เราณวันนี้เนื่องจากในวันเกิดแล้วเรายังมี อีกหนึ่งคอนเซปต์คือเราจะปิดตำนาน Rolling Live สอง ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในรูปแบบใหม่ที่ Walking Street ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติในวันนี้ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ รวยๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้อยค่ะ
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณ ลุงเปียกลุงเปียกจ๋าลุงเปียกอย่าเพิ่งลงไปนี่ในฐานะที่ลุงเปียกเป็นที่ปรึกษาของ Walking แล้วก็เป็นเป็นเป็นที่ปรึกษาของ Rolling Live เดี๋ยวเราให้พี่ให้พี่เปียก ให้พี่เปียกพูดหน่อยค่ะพี่เปียกอ่าเดี๋ยวเรียกพี่หรือเรียกลุงยังไงเนี่ย อ่ะให้พูดอวยพรนิดหนึ่งอวยพรนิดหนึ่งอวยพรนิดหนึ่งไม่พูดไม่พูดขี้อายจริงๆขี้อายจริงๆอ้าวก็อวยพรให้น้องน้องน้ำอวยพรให้พี่น้อยหน่อยครับ
ค่ะก็ ตื้นตันใจนะคะได้ได้มาเป็นสมาชิกของเรียกว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวของ Rolling เรานะคะก็เรียกว่า เรียกว่าเป็นได้รับโอกาสดีตรงนั้นได้มาอยู่ตรงนี้นะคะก็ทำให้ทำให้เราเอ่อเรียกว่ามีทุกอย่างที่เราอยากได้แล้วกันมีงานมีอาชีพมีทรัพย์สินมีเงินทองสามารถดูแลครอบครัวมีความสุขนะคะ
ใช่
มี <laughs> พี่สมบัติมีผัว <laughs> มีความสุขด้วยนะคะที่อยู่ที่นี่เพราะว่าที่นี่เรารักกันแล้วก็ดูแลกันแบบครอบครัวญาติพี่น้องจริงๆนะคะก็
สามปีสามปีที่อยู่มารู้สึกยังไง
ใช่สามปีใช่ โอ้มีความสุขมากมีความสุขมากที่นี่ที่นี่ให้ได้ทุกอย่างจริงๆให้ให้เพื่อนให้พี่ให้น้องแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ให้ให้ความเรียกว่าอะไรเรียกว่าความความสุขใจความ
อือฮึ
น้องๆก็สามารถดูแลตัวเองได้เนาะมีอาชีพมีงานนะคะก็ขอบคุณพี่น้อยกับคุณแกรี่จริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่อุ๋ยด้วยนะคะที่ให้โอกาสเข้ามาตรงนี้เนาะนะคะเอาพี่แอนพี่แอนอยู่มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ค่ะเป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึกที่ตื้นตันมากๆ
<laughs> พี่แอนอยู่มากี่ปี
So we we hope we hope everybody so happy every time when you come here.
ละ Yes อื ม
So for me it's about uh, nearly ten years to work in this company.
นะคะ
They said I have to.